ตอนนี้นะครับเพื่อนได้ทำที่เหนียวๆติดบนเพดานนะครับ ก็บ้านผมนะบ้านผม โอ้ยอย่าปามาเขาถึงกับเอาบันไดบ้านผมมาปีนเลยนะฮะก็เป็นไอเหนียวๆที่เอาไว้เล่นนะฮะ ก็ติดตรงนั้นนะฮะ นั่น โอเคผม เอาบันไดไปเก็บนะครับผม ดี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  ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาไปทำท่าไหนถึงติด นะก็ไม่เป็นไรครับผมไม่รู้อ่านทำไมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับแน่นอนว่าคลิปดีๆมีสาระมีแน่นอนกดเลย subscribe คลิปนี้อาจจะไร้สาระไม่รู้อ่านทำไมโอเคบ๊ายบายครับ
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ